ในขณะที่มีความเคลื่อนไหวจากทางด้าน ยู ซี คุณประธานสภานิติบัญญัติแห่งชาติไต้หวันซึ่งเป็นสมาชิกทรงอิทธิพลของพรรคประชาธิปไตยก้าวหน้าพรรคของรัฐบาลเนี่ยครับได้ออกมาระบุว่าในขณะนี้ไต้หวันนั้นเนี่ยไม่ได้ หาทางเผชิญหน้ากับจีนแต่พวกเขามีศักยภาพในการตอบโต้ด้วยกำลังในกรณีหากว่าเกิดความขัดแย้งของจีนนะฮะบอกว่าไต้หวันนั้นเนี่ยจะไม่เป็นฝ่ายเริ่มโจมตีจีนก่อนแต่ถ้าว่าจีนคิดโจมตีไต้หวันนั้นพวกเขาต้องคิดให้ดีก่อนบอกไต้หวันนั้นมีศักยภาพที่จะโจมตีกลับเช่นเดียวกันเพราะว่าเวลานี้ไต้หวันนั้นมีขีปนาวุธร่อนซูเปอร์โซนิกยุงเฟิงที่พัฒนาขึ้นมาเอง ซึ่งสำหรับขีปนาวุธยุงเฟิงนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมไต้หวันเนี่ยทุ่มเทงบประมาณกว่า สี่ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐในการปรับปรุงศักยภาพของขีปนาวุธร่อนนะครับขยายพิสัยการยิงสูงสุดเนี่ยเป็น หนึ่งพันสองร้อย ไมล์หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ กิโลเมตรซึ่งสามารถโจมตีเนี่ยได้ไกลถึงเมืองหลวงของจีนนะฮะ ในขณะที่ ยู ซี คุณนั้นยังบอกนะครับว่าความเป็นไปได้ที่จะเกิดการเผชิญหน้ากับจีนเนี่ยนะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันคล้ายๆกับสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในส่วนระหว่างรัสเซียกับยูเครนแต่ว่าสิ่งที่มันต่างกันนั่นก็คือว่าพรรคคอมมิวนิสต์จีนต้องข้ามช่องข้ามช่องแคบไต้หวันเพื่อเข้าโจมตีไต้หวันซึ่งต่างจากการโจมตียูเครนของรัสเซียดังนั้นเนี่ยหากบอกว่าจีนนั้นเนี่ยพยายามยกพลขึ้นบกจะต้องต่อสู้กันตรงชายหาดแล้วก็ตรงนั้นเองเนี่ยครับไต้หวันนั้นพร้อมที่จะต่อสู้สละชีวิตนะครับแล้วมันจะไม่เหมือนกับสิ่งที่รัสเซียพยายามกลืนยูเครนอยู่นี่ฮะแล้วก็บอกด้วยว่าคนไต้หวันนั้นจะต้องพยายามช่วยเหลือตัวเองโดยหลักการก็คือในการที่จะ ต่อสู้เนี่ยครับด้วยอาวุธทุกชนิดแล้วก็สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าไต้หวันนั้นยังได้รับการช่วยเหลือด้านอาวุธรูปแบบต่างๆจากชาติตะวันตกนั่นก็คือ โดยเฉพาะจากสหรัฐอเมริกาภายใต้ของการนำประธานาธิบดีโจไบเดนที่อนุมัติขายอาวุธหลายรอบให้แก่ไต้หวัน พอมันเกิดมาแบบนี้ปุ๊บเนี่ยปรากฏว่ามาเซียวกวงโฆษกสำนักงานกิจการไต้หวันของสภาแห่งรัฐจีนนั้นเนี่ยเตือนทันทีนะครับบอกว่าการโจมตีใดๆจากไต้หวันเนี่ยจะต้องได้รับการตอบสนองที่เลวร้ายเมื่อพวกเขากล้าเอาไข่เขวี้ยงใส่หินก็รังแต่ว่าให้พวกเขานั้นถึงจุดจบที่เร็วขึ้นนะฮะอยู่ดีไม่ว่าดีก็ออกมาบอกนะว่า พร้อมที่จะโจมตีเมืองหลวงของจีนได้
ค่ะ
นะฮะนี่คือในส่วนของไต้หวันครับ
พาคุณผู้ชมไปที่กัมพูชากันบ้างนะคะเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนี้เนี่ยนะคะก็จะมีการจัดการประชุมคณะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมอาเซียนครั้งที่ สิบหก ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะทางด้านของกัมพูชาเนี่ยก็จะเป็นประธานในการประชุมครั้งนี้ด้วยซึ่งแถลงการของกระทรวงกลาโหมของกัมพูชาเนี่ยออกมาบอกแบบนี้นะคะว่าการประชุมเนี่ยอาจจะมีการลงมติรับรองเอกสารจำนวนหนึ่งรวมไปถึงเรื่องของการยกระดับความร่วมมือทางทหารระหว่างประเทศสมาชิกอาเซียนส่งเสริมกลไกสนับสนุนกองกำลังรักษาสันติภาพสตรีอาเซียนและก็สร้างความร่วมมือระหว่างสถาบันการศึกษาทางทหารของอาเซียนขณะเดียวกันนะคะก็มีการพูดคุยกันนะคะแล้วก็อาจจะมีการประชุมการพูดคุยกันเนี่ยเรื่องของการลงนามรับรองวิสัยทัศน์ของกัมพูชา มีการมีการลงนามปฏิญญาว่าด้วยความร่วมมือด้านการป้องกันประเทศร่วมกันของคณะรัฐมนตรีกลาโหมเพื่อเสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและก็ไม่ใช่แค่นี้นะคะในระหว่างนั้นก็จะมีการประชุมกันเนี่ยระหว่างคณะมนตรีคณะรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนกับจีนแล้วก็การประชุมกันระหว่างคณะรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนแล้วก็ญี่ปุ่นด้วยค่ะ
ตรงนี้แหละนะเป็นที่จับตามองเพราะว่า รัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นนั้นเดินทางมาประชุมด้วยตัวเอง
ค่ะ
ซึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมของญี่ปุ่นนั้นก็มีการประชุมรัฐมนตรีกลาโหมหลายชาตินะฮะที่ญี่ปุ่นก่อนหน้านี้แล้วก็มาประชุมกับรัฐมนตรีกลาโหมอาเซียนด้วยส่วนจีนนั้นเนี่ยจะใช้วิธีการประชุมแบบออนไลน์
ค่ะ
กับรัฐมนตรีกลาโหมของอาเซียนนะฮะ